จากประเด็นดราม่ากลางสภาผู้แทนราษฎรในวันศึกอภิปรายงบประมาณปี สองห้าหกหก ที่หลายคนยังคงถกเถียงกันถึง แปด ปีที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีโอกาสเข้ามาหลังการยึดอำนาจ แต่ยังคงหนีไม่พ้นการหยิบยกเอาเรื่องหนี้จำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาโต้ตอบฝ่ายค้านล่าสุดคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ดารานักแสดงขวัญใจฝ่ายประชาธิปไตยกับข้อสงสัยว่า แปด ปีทำไมถึงได้ยินแต่เรื่องจำนำข้าวจากปากของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีเวลามากมายในการแก้ไขให้ประเทศและประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นยิ่งเพิ่มหนี้ให้กับประเทศและประชาชนจนหลายๆคนตั้งคำถามว่าตอนนี้ทะลุเพดานไปแล้วหรือยังโดยคุณอ๋อมได้ออกมาแสดงความเห็นในเชิงตั้งคำถามถึงรัฐบาลประยุทธ์ว่าเอาละเราได้ยินเรื่องหนี้จำนำข้าวจากปากลุงเขาบ่อยมาก ตอนนี้อยากฟังเรื่องหนี้ที่ลุงสร้างเอาไว้ให้ลูกหลานบ้างเท่าไหร่แล้วคะแถมตอนนี้น้ำมันแพงแก๊สหุงต้มแพงข้าวของแพงคนตกงานเศรษฐกิจพังอย่านิ่งสิลุงประชาชนจะไม่ไหวแล้ว